สวัสดีค่ะ พบกับร้านรถไถมือสองอีกเช่นเคยค่ะณแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถมาแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถไถคูโบต้า L3208 SP นะคะ ตัวนี้เราเปิดขายราคาตามสภาพนะคะอยู่ที่ 245,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ 091-861-1191 นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีชุดใบมีดดันดิน่าและผานบุกเบิกค่ะ ตัวนี้เป็นสภาพเดิมๆ สีเดิมนะคะ เดิมทุกจุดเลยค่ะลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมทดสอบระบบได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เชิญชมคลิปรีวิวการทำงานได้เลยค่ะ ดูชุดท้ายค่ะ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ใครสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้ที่ 0918611191 และอีกหนึ่งเบอร์โทรค่ะ 063-313-0447 ณัฐแทรกเตอร์ขอขอบพระคุณค่ะ